สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องจัสมินจะไปโรงเรียนวันแรกนะครับดีใจไหม ดีใจใช่ไหมน้องจัสมินจะไปเจอคุณครูนะครับ โอเคนะ เดี๋ยว daddy จะไปส่งที่โรงเรียนนะโอเค ไปขึ้นรถกัน
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
ตอนนี้น้องจัสมินก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวดีมาส่งแค่นี้นะสวัสดีคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะ ไหนมาดูสิคะวันนี้นักเรียนเอาอะไรมาโรงเรียนบ้าง โอ้ เอ้า ทำไมมันไม่มีอะไรเลยล่ะคะ ไม่มีอะไรเหรอคะ นักเรียนไม่ได้เอาอะไรมาเลยเหรอคะเอาหนังสือมาสมุดมาไหมเอา มาคุณครูจะเก็บไว้ให้นะฝากคุณครูไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะ วันนี้จะเป็นเกมทายคำศัพท์อักษรภาษาอังกฤษ เขย่าเขย่าเขย่าโอเคจับขึ้นมาตัว H โอเค ไปหาตัว H เลยค่ะตัว H คืออะไรนะ เย้ ถูกต้องค่ะ ว้าวไหนมาเช็คสิถูกต้องค่ะ
Horse, horse.
ม้า
ตัวต่อไป ไหนตัวไหนคะให้คุณครูดูก่อน ตัว G ไปเลยค่ะหาตัว G เลยค่ะ ตัว G giraffe ที่ไหนคะ giraffe เย้ ดึงมาเลยค่ะ ตัว G giraffe ถูกต้องแล้วค่ะ
Giraffe, giraffe.
ยีราฟ
ตัว R ไปเลยค่ะไปหาตัว R เลยค่ะ R rabbit เย้ดึงมาเลยค่ะดึงมาเลยค่ะ R rabbit
Rabbit, rabbit.
กระต่าย
ได้เลยค่ะได้ยังคะ นี่ตัว Y ไปตามหาตัว Y เลยค่ะ Y yacht yacht อยู่ไหนคะแกะมาเลยค่ะ แกะมาให้คุณครูเลยค่ะ ไหนดูสิเช็ค Y yacht เรือท่องเที่ยวเก่งมากเลยค่ะ มา ตัวถัดไปนะ อุ้ยมันทั้งนั้น ได้แล้วสิ อันนี้ตัว M M อยู่ไหนคะ M monkey อยู่ไหนคะ M มั้ง เยี่ยมดึงออกมาเลยค่ะ M monkey
Monkey. Monkey.
ลิง
เอามาเลยค่ะเอามาชิ้นหนึ่งค่ะ ตัวต่อไป ตัว P ไปเลยค่ะ P penguin ยามาแล้ว ไหนแม่ให้คุณครูดูสิคะ โอ้ถูกต้องแล้วค่ะ P penguin penguin เหลือง ขึ้นมาเลยค่ะ โอเคค่ะ D ไปเลยค่ะ หาตัว D เลยค่ะ เย้ ดึงออกมาเลยค่ะ มาให้คุณครูดูสิคะ D dog
Dog. Dog.
หมา
W ไปเลยค่ะ ไปหา W ค่ะ Go W whale yeah ดึงออกมาเลยค่ะ ว้าว ถูกต้องแล้วค่ะตัว W whale
Whale. Whale.
ลาวาฬ
จับขึ้นมาเลยลูก ว้าว ตัว N ค่ะ ไปหาตัว N เลยค่ะ เย้ดึงออกมาเลยค่ะ โอ้ N nest nest รัง ล้วงมาเลยค่ะ ตัว S ไปเลยค่ะ ไปหาตัว S ค่ะ Snake งู เย้ดึงมาเลยค่ะ มาให้คุณครูค่ะ S snake
Snake. Snake.
งู
U U umbrella umbrella ว้าว U umbrella umbrella ร่ม L ไปค่ะหาตัว L ค่ะ Lion Lion Yeah ดึงมาเลยค่ะ เย้ถูกต้องแล้วค่ะ L Lion
Lion. Lion.
สิงโต
O ตัว O ค่ะ ไม่มีได้ยังไง <laughs> อ้าวอ้าวนกเค้าแมวเย้ดึงออกมาเลยค่ะ เย้ถูกต้องค่ะ O อ้าว
Owl. Owl.
นกฮูก
Q Q Queen เก่งมากเลยค่ะนักเรียน Q Queen Queen ราชินี ตัว V V ค่ะไหม V Yeah V Vase Vase แจกัน รอบนี้นักเรียน up level นะคะ มา 3 ตัว มีตัว C ตัว X แล้วก็ตัว Z เย้ ตัว X เลยค่ะทีนี้ ตัว X ไปค่ะ Xmas Xmas ต้นคริสต์มาสอยู่ไหน Xmas ต้นไม้ ต้นไม้ Yeah แล้วก็ตัว Z ค่ะ ตัว Z Zebra Zebra C Cat
Cat. Cat.
แมว
X X Xmas ต้นคริสต์มาส ตัว Z ออกเสียง C
Zebra. Zebra.
ม้าลาย